ต่อจากนี้ไปขอเชิญพบกับรายการ ประตูมข สู่ ชุมชน รายการสาระดีๆ จากมหาวิทยาลัยขอนแก่น รายการนี้ออกอากาศเป็นประจำทุกวันอังคารและวันพฤหัสบดี ตั้งแต่เวลา 6:30 น.ถึง 7 น.ทาง FM 103 MHz แห่งนี้ ผลิตรายการโดย ศูนย์บริการวิชาการมหาวิทยาลัยขอนแก่น ดำเนินรายการโดยรองศาสตราจารย์ ดร.ธีระฤทธิรอด
สวัสดีครับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมครับรายการประตูมข สู่ ชุมชนเช้านี้กลับมาพบกับท่านผู้ฟังอีกครั้งนะครับรายการนี้ผลิตรายการโดยศูนย์บริการวิชาการมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับ เช้านี้เรายังอยู่กับท่านวิทยากรคือท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์แพทย์หญิงมณีวรรณ แท่นรัตนวิจิตรจากภาควิชานิติเวชศาสตร์คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับ เช้านี้เราจะคุยกันเรื่อง DNA นะครับการพิสูจน์
ค่ะ
DNA ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมคงจะได้ยินเรื่อง DNA พอสมควรนะครับแต่อาจจะยังไม่เข้าใจวันนี้เรามีท่านวิทยากรนะครับเราทักทายท่านวิทยากรก่อนนะครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
พบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ครับอาจารย์ครับเรื่องการพิสูจน์บุคคลด้วย DNA การพิสูจน์ หลักฐาน เนี่ยมันเป็นเรื่องห้องแลบประชาชนไหมแต่ผมเองผมก็ยังว่ามันค่อนข้างลึก
อืม ค่ะ
เอาเป็นว่ารบกวนอาจารย์ให้
ข้อมูลคร่าวๆนะคะว่า
ครับ ว่ามันจะเกิดประโยชน์ยังไงจะต้อง
เอ อ
มันคืออะไร
อืมอืม
เรียนเชิญอาจารย์ครับ
ค่ะ โครโมโซมนี่ก็เอาอย่างง่ายๆ DNA นะคะ DNA เนี่ยเอาไปตรวจเนี่ยก็คือ DNA มันก็คือเป็นสารนะคะเป็นสาร ชนิดหนึ่ง
ทางพันธุกรรม
ทางพันธุกรรมใช่ไหมคะที่มันอยู่บนโครโมโซมของมนุษย์ทุกคนที่ต้องมี
ครับ อยู่ในเซลล์อยู่ในเลือด
อยู่อันนี้อยู่บนโครโมโซมก่อนแล้วโครโมโซมมันก็จะอยู่ทุกส่วนของร่างกาย
ครับ
นะคะที่มีชีวิตอยู่
ครับ
นะคะไอ้ตัวเนี่ยแหละค่ะมันสามารถถ่ายทอดทางกรรมพันธุ์ได้
ครับ
ซึ่งจากพ่อครึ่งหนึ่งจากแม่ครึ่งหนึ่งนะคะ
ครับ ครับ
แล้วก็มาถึงตัวเราตัวลูกตอนนี้เราเอาประโยชน์อันนี้แหละค่ะมาระบุเป็นตัวบุคคลได้ในกระบวนการยุติธรรม ที่ผ่านมาเนี่ยถามว่าทำอะไรบ้างของที่ภาควิชาเนี่ยนะคะก็คือ พ่อแม่ลูกในกรณีที่ว่าเอ๊ะ ลูกคนนี้ นะคะเอ๊ะเกิดจากพ่อคนนี้ไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่แม่นี่แน่นอนแม่ถูกต้องแม่จูงลูกมาผู้ชายอาจจะปฏิเสธ ไม่ใช่ว่าเป็นลูกของตัวเองหรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็มีการตรวจว่าเด็กคนนี้เป็นลูกของพ่อคนนี้จริงหรือไม่
มันคงเกี่ยวกับทรัพย์มรดกอะไรอย่างนี้
ด้วยละค่ะหรือไม่ก็นะคะซึ่ง มันแม่นยำขึ้นแล้วบางคนเขาก็อยากจะเลี้ยงลูกเขาไม่ได้มีทรัพย์สินเงินทองแต่ว่ามันแม่นยำขึ้นแล้วก็ด้วยความที่จากไปนานแล้วกลับมาอยากได้ลูกใช่ใช่
อยากได้รูปเลือดเนื้อเชื้อไขที่แท้จริง
และอันนี้มันแม่นยำมากมันไม่เหมือนกับละครทีวีสมัยก่อนที่ว่าดูที่ปานแดงปานดำอะไรพวกนี้นะคะอันนี้มันก็แม่นยำขึ้นที่เราเจอเนี่ยนะคะก็คือตรวจพ่อแม่ลูก
ครับ
นะคะแต่อันนึงถามว่าในคดีของทางนิติเวชเลยเนี่ยคดีอาชญากรรมคดีถูกล่วงละเมิดทางเพศ DNA เข้าไปช่วยไหมก็ช่วยเหมือนกัน ซึ่งถ้าท่านอาจารย์ ถ้าเป็นสมัยโบราณนิดนึงก็คือ บนอาวุธของกลางมีหมูมีเลือดติดอยู่ก็เอาไปตรวจแค่หมู่เลือดกรุ๊ป A กรุ๊ป B กรุ๊ป AB ซึ่งมันซ้ำกันเยอะมากนึกออกไหมคะอาจารย์พวกนี้มันซ้ำกันเยอะ
ซึ่งอาจจะยังไม่ละเอียด อืม ใช่ใช่ ใช่ครับ
ค่ะพอตอนหลังวิทยาการก้าวหน้าขึ้นเราก็เจาะลึกลงมาถึง DNA มันก็โยงไปถึงได้เลยว่าเลือดอันนี้เป็นของใครเลยด้วยซ้ำนะคะซึ่งถามว่าเจาะได้แต่ในเลือดตรวจได้แต่ในเลือดไหมได้ทุกส่วนของร่างกายแม้แต่ในคดีถูกล่วงละเมิดทางเพศนะคะ ก็อย่างที่เรียนตอนภาคที่ เรียนให้ท่านผู้ฟัง รับฟังไปแล้วนี่ก็คือในคดีล่วงละเมิดทางเพศเนี่ยถ้ามาเร็ว ในองค์ประกอบของน้ำอสุจิของผู้ชายที่มาล่วงละเมิดทางเพศเราสามารถเอาไปตรวจได้เลยว่าเป็นน้ำอสุจิของผู้ต้องสงสัยหรือไม่มันก็จะมีประโยชน์มากเลยตรงนี้
อืม ครับ ก็คือถ้ามองก็คือว่าไปฝั่งหนึ่งก็ไปค้นหาผู้ต้องสงสัยมา
ค่ะค่ะ
แล้วก็หลักฐานนั้นก็พิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์
ค่ะ
แล้วก็
เอามาเทียบกัน
เก็บ จากผู้ต้องหานั้นอีกส่วนหนึ่งแล้วก็มาเทียบกัน
ใช่ใช่ค่ะค่ะ
ถ้ามันตรงกันก็แสดงว่าเป็นเจ้าของหลักฐานที่ทิ้งไว้
ค่ะ เป็น แน่นอนใช่หรือไม่คดีความผิดทางเพศถ้าผู้เสียหายได้แจ้งกับแพทย์ที่ตรวจว่า ได้ข่วนหลัง
อื
ผู้ต้องหาใช่ไหมช่วงข่มขืนเขาเนี่ยเขาได้เอาเล็บเนี่ยข่วนหลังด้วยหรืออะไรเนี่ยแพทย์ก็จะเก็บ
ม อืมอืม
เล็บเนี่ยค่ะที่มีเนื้อเยื่อของผู้ต้องหาติดอยู่ด้วยเอาไปตรวจเปรียบเทียบ
อืม อื ม ครับ
กับ ผู้ต้องสงสัยแต่ต้องมีสิ่งที่เอามาเปรียบเทียบของผู้ต้องสงสัยเอามาเปรียบเทียบนะคะค่ะ
ครับครับ อืม
ซึ่งเราอาจจะไม่จำเป็นต้องว่าถ้าบางทีเขาก็เขากลัวเลือดตัวอะไรจริงๆแล้วเนี่ย DNA ตรวจจากเส้นผมก็ได้นะคะดึงจากเส้นผมเอาไปตรวจเปรียบเทียบก็ได้ไม่จำเป็นว่าเดิมเป็นผิวหนังก็ต้องเอาผิวหนังไปตรวจเปรียบเทียบนะคะแต่ว่าต้องเอารากด้วยเท่านั้นเองแต่ที่ง่ายที่สุดตัวเองแนะนำเวลาเจอก็คือเยื่อบุกระพุ้งแก้มเพราะเอาคอตตอนบัดเนี่ย
อืม ครับ อืม
ไถ
อ่า
อาจารย์ค่ะแล้วก็จะง่ายเก็บง่ายไม่เจ็บด้วยนะคะก็สะดวกดีเพราะฉะนั้นไม่จำเป็นเฉพาะคดีพ่อแม่ลูกหรือเลือดเท่านั้นน้ำอสุจิพวกนี้ก็ตรวจได้ด้วยนะคะว่าเป็นของใครเพราะว่าเคยเจอเหมือนกันบางคดี
ก็เก็บง่าย ไม่เจ็บด้วย นะครับ ครับ ครับ
ผู้ต้องหาเขาปฏิเสธคือตรวจเจอสเปิร์มแล้วล่ะเขาบอกคุณหมอบอกได้ไหมว่าสเปิร์มใคร ใช่ไหมคะซึ่งดูแต่หน้ามันก็บอกไม่ได้ว่าของใครใช่ไหมคะนั้นสมัยนี้วิทยาการมันก้าวหน้าก็
ครับ
สามารถระบุได้ว่าเอามาเปรียบเทียบว่าใช่ของผู้ต้องสงสัยหรือไม่ ค่ะ
อืม
ค่ะ
ครับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมครับก็ได้ฟังจากท่านวิทยากรนะครับท่านอาจารย์หมอมณีวรรณได้พูดถึงเรื่องเนี่ย หลักฐานทั้งหลายที่จะประกอบกันเพื่อเอาผิดนะครับหรืออำนวยความยุติธรรมหรือพิสูจน์บุคคล
ค่ะ ค่ะ
นะครับก็เป็นประโยชน์ทางการแพทย์ทางนิติเวชนะครับโดยเฉพาะวันนี้เราคุยเรื่อง
ค่ะ
DNA ทีนี้ในเรื่องของ DNA เนี่ยที่คณะแพทยศาสตร์หรือภาควิชานิติเวชหรือหน่วยบริการ มันต้อง มีเรื่องของค่าใช้จ่าย
ค่ะ
หรือมีรายละเอียดมากๆยังไงไหมครับเผื่อว่าอาจารย์อาจจะต้องให้เบอร์โทรศัพท์เข้าไว้ด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะคือของงานหลักของภาควิชาตอนนี้ที่ให้บริการ DNA นะคะอันดับหนึ่งเลยค่ะเรื่องพิสูจน์ความเป็นพ่อแม่ลูกอย่างที่เรียนอาจารย์ตอนแรก
อืม ครับ
บางทีเนี่ยจากกันไปนานไม่รู้ว่าภรรยาตัวเองท้องไหมกลับมาบอกว่ามีลูกอยู่ด้วยอยากจะเอาไปเลี้ยงต่อว่าใช่ลูกเราไหมฮะ
โดยเฉพาะคนอีสานสามีไปทำงานซาอุ
ค่ะใช่หรืออะไรก็ตามหรือฝรั่งบางคนนะคะถ้าพิสูจน์พ่อแม่ลูกเลยเนี่ยค่ะถ้าเป็นมาทั้งครอบครัวพ่อแม่ลูกเลยเนี่ยเราจะคิด
ครับ
sample หมายถึงเคสหนึ่งต่อหนึ่งคน 2,000 บาทมา 3 คนก็
ครับ ครับ อืม
6,000 บาทแต่ถ้ามาไม่ครบครอบครัว
ครับ
คนละ 4,000 บาทแม่มากับลูก แม่มากับลูกอย่างนี้คนละสี่
อืม ถ้ามาครบก็พิสูจน์ง่ายทำแลบครั้งเดียวประหยัดนะครับ
ใช่ครั้งเดียวราคาก็ถูกลงนะคะแล้วก็ถ้าเป็นคดีอย่างตำรวจส่งเนี่ยคดีต่างๆเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
เราคิด 2,000 บาท
ครับ
ซึ่งอันเนี้ยตำรวจไม่ค่อยส่งเพราะว่าเขาถ้าเขาไปส่งกรุงเทพหน่วยงานเดียวกับเขาสถาบันนิติเวช
อื ม ครับ
เขาไม่เสียค่าใช้จ่าย
ครับ
แต่เขาต้องเดินทางไปส่งเองแต่ถ้ามาที่เราคิดตังค์
อ่า
นะคะเนื่องจากเราลงทุนค่อนข้างจะ
<laughs> ใช่เพราะว่าก็ต้องมีค่าใช้จ่ายสารเคมีห่รือว่า
ค่าใช้จ่ายใช ใช่ค่ะ
ค่าแรงงานคนทำงานด้วยนะครับผู้เชี่ยวชาญ
ค่ะ ค่ะ และตอนนี้ถามว่าจะต้องทำอย่างไรบ้างเนี่ยนะคะถ้าเป็นคุณพ่อคุณแม่คุณลูกก็ในวันราชการก็มาที่โรงพยาบาลศรีนครินทร์ได้เลย
ครับ
นะคะหรือถ้า จะสะดวกโทรถาม
ก็บอกว่าตั้งใจมาตรวจเขาก็จะพาหรือชี้ให้ไปห้องนู้น
ค่ะต้องไปทำบัตร ก่อนเหมือนคนไข้ทั่วๆไปบัตรโรงพยาบาลก่อนแล้วก็แจ้ง
อ๋อ ครับ ครับครับครับอย่างน้อยก็ ให้เป็นบุคคลที่มีหลักฐานชัด่เจนว่าเป็นคนไทยหรือคนต่างชาติก็แล้วแต่แต่ว่าเป็น
ใช เออ ฮะ มาเป็นคนไข้ของโรงพยาบาล
มีหลักฐาน รับรอง
ค่ะแล้วก็หลังจากนั้นก็แจ้งว่าเราจะมาพิสูจน์ตรวจ DNA
ครับ
เขาก็จะดำเนินการให้ไปเสียเงินแต่ถ้ามีข้อสงสัยว่าเอ๊ะอย่างนี้ตรวจได้ไหมก็สามารถโทรศัพท์มาถาม
ครับอันนี้แหละเผื่อผู้ฟังจะได้โทรเข้ามาก่อนเตรียมตัวด้วยจะได้ไม่เสียเวลา
ได้นะคะ ค่ะ ใช่ว่าเดี๋ยวอันนั้นไม่ได้เอามาอันนี้ไม่ได้เอามาเอกสารนะคะ
ครับ ครับ ครับอาจารย์ครับ
ถ้าที่ห้องตรวจ DNA เลยเนี่ยนะคะ 043 363 559 อีกครั้งหนึ่งนะคะ 043 363 559 อันนี้เป็นห้องปฏิบัติการแต่ถ้าวกกลับไปนิดนึงถ้าไม่ใช่เรื่องของห้องปฏิบัติการอาจจะถามเรื่องศพเรื่องอะไรก็ตามสามารถโทรถามโดยตรงที่สำนักงานภาควิชาได้
ครับ
นะคะ 043 363 708 043 363 708 นะคะส่วนรายละเอียดที่เอามาดิฉันขอเรียนคร่าวๆแล้วกันนะคะบัตรประจำตัวประชาชนสำเนาทะเบียนบ้าน สูจิบัตรเด็กที่ยังไม่มีบัตรประชาชนนะคะถ้าเป็นต่างชาติเราก็มีเหมือนกันนะคะต่างชาติมาตรวจก็ต้องมีพาสปอร์ตนะคะแล้วก็มีหลักฐานต่างๆก็ต้องแล้วก็การที่มาตรวจ DNA ไม่ต้องอดอาหารนะคะไม่ต้องมาเจาะเลือดนะคะเดี๋ยวจะเอ๊ะมาเจาะเลือดคนไข้ส่วนใหญ่ถ้าเจาะเลือดเอ๊ะต้องอดอาหารไหมอะไรอย่างเงี้ยก็เรียนเลยนะคะว่าไม่ต้องอดอาหารค่ะ
ครับ ครับ ครับ
แล้วถ้ายังมีอะไรอยากทราบมากกว่านี้ก็ประสานโดยตรงที่หมายเลขโทรศัพท์ที่ดิฉันได้มอบให้
ครับ
ตอนแรกนะคะค่ะ
ครับ ครับต้องบอกว่าวันนี้ท่านอาจารย์ มณีวรรณเนี่ยได้ให้ข้อมูลครบถ้วนเลยในเรื่องของการพิสูจน์ทาง DNA นะครับที่ใช้ในทางนิติเวชหรือการพิสูจน์บุคคลก็แล้วแต่นะครับอาจารย์ยังบอกเบอร์โทรศัพท์ไปด้วยนะครับในช่วงแรกของรายการนะครับผมจะขอพักรายการสักครู่แล้วกลับมาพบกันในช่วงที่2ซึ่งจะเข้มข้นมากขึ้นแล้วก็เป็นข้อสรุปที่ดีโดยเฉพาะในเรื่องของนิติเวชหรือการที่จะค้นหาผู้มากระทำผิดโดยสุดท้ายเราก็คือให้ความยุติธรรมกับประชาชนทุกคนอย่างถ้วนหน้านะครับพักรายการสักครู่ครับแล้วกลับมาพบกันครับ
สวัสดีค่ะ
ขณะนี้ท่านผู้ฟังกำลังฟังรายการ ประตูมข สู่ ชุมชน รายการสาระดีๆจากมหาวิทยาลัยขอนแก่น
ท่านผู้ฟังสามารถแสดงความคิดเห็นต่อรายการได้ที่ ศูนย์บริการวิชาการมหาวิทยาลัยขอนแก่น เบอร์โทรศัพท์ 043-348-983 หรือทาง Facebook ประตูมข สู่ ชุมชน และท่านผู้ฟังท่านใดมีข้อคิดเห็นที่โดนใจทีมงาน ทางเราก็มีของที่ระลึกส่งตามไปให้ค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมครับกลับเข้าสู่ช่วงที่2ของรายการประตูมข สู่ ชุมชนนะครับ เรายังอยู่กับท่านวิทยากรนะครับคือท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์แพทย์หญิงมณีวรรณแท่นรัตนวิจิตรจากภาควิชานิติเวชศาสตร์คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับเราคุยกับอาจารย์ไปเรื่องช่วงแรกก็คือเรื่อง DNA กับการพิสูจน์นะครับ
ค่ะ
ทางนิติเวชนะครับก็มีบุคคลหรือพ่อแม่ลูกหรือว่าอาจจะเกี่ยวกับช่วยในเรื่องของการล่วงละเมิดโดยเฉพาะล่วงละเมิดทางเพศนะครับ
ค่ะ
อย่างไรก็ตามเราจะคุยกันในช่วงที่2เนี่ยเป็นช่วงที่กลับมาคุยกันในเรื่องของนิติเวชอีกทีหนึ่งนะครับว่า
ค่ะ
ข้อสรุปหรือข้อแนะนำสำหรับประชาชนกรณีพบการตายที่ไม่เป็นปกติหรือกรณีอื่นๆหรือบาดแผลหรืออะไรก็แล้วแต่เรียนเชิญอาจารย์ครับ
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะก็อย่างที่เรียนตั้งแต่แรกก็คืองานของเรา
ครับ
ไม่ใช่เฉพาะศพเราคนเป็นด้วยเนาะที่ได้รับมีบาดแผลเอางี้ละกันก็คืออาจบาดแผลอาจจะล้มมอเตอร์ไซค์เองนะคะถูกเขาทำร้ายถูกสัตว์ทำร้ายหรือว่าอะไรก็ตามเช่นหมาข้างบ้านหลุดออกมากัดอย่างนี้ก็เป็นคดีกันเหมือนกันฟ้องกันเนี่ยนะคะก็อยากจะให้รีบ
ครับ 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 ครับ
รีบไปเจอเพราะว่าหมอที่เขาตรวจรักษาเขาจะได้บันทึกบาดแผลที่เขาเห็นนะจริงๆวันนั้นไม่ใช่หายแล้วค่อยไปอย่างเงี้ยเขาไม่เห็นบาดแผลจริงนึกออกไหมคะเพราะฉะนั้นความเห็นหรืออะไรก็ตามเนี่ยมันอาจจะผิดพลาดไปได้
อืม อืม ก็ต้องสดสดว่างั้นเถอะ
ใช่แล้วบางครั้งเนี่ย บางทียิ่งคดีทำร้ายร่างกายเนี่ย เราจะถูกถามในศาลด้วยซ้ำว่าน่าจะถูกเกิดจากอาวุธประเภทไหนหรืออะไรซึ่งถ้าไปหาตอนแผลหายแล้วมันก็ไม่มีหลักฐานให้เราตรวจแล้วเราก็จะตอบว่าเราไม่ทราบซึ่งจะไม่ได้ช่วยอะไรในกระบวนการยุติธรรมเลย
อืม
เนาะ
อืม
ตอนนี้สำหรับในเรื่องล่วงละเมิดทางเพศอีกเหมือนกัน ที่ในส่วนตอนแรกเนี่ยที่เรียนว่าให้รีบไปพบแพทย์เนี่ยพยานหลักฐานต่างๆเนี่ยจะเจอได้เร็วมันไม่เพียงแค่นั้นหนึ่งถ้าผู้เสียหายไปพบแพทย์เร็วเนี่ยแพทย์ซักประวัติแล้วก็จะได้รีบ คุมกำเนิดให้ในกรณีที่ว่าซักประวัติแล้วอยู่ในช่วงที่ไม่ปลอดภัย
อืม
หรือซักประวัติได้ว่าผู้ต้องหาเนี่ยเป็นใครก็ไม่รู้จรจัดหรืออะไรก็ตามเนี่ยเราจะต้องระวังเรื่องการติดเชื้อทางเพศสัมพันธ์ด้วย
โดยเฉพาะ HIV
ใช่ค่ะซึ่งเดี๋ยวนี้มันก็เยอะมากใช่ไหมคะอาจารย์งั้นเราจะต้องวางแผนหมอทางสูตินรีแพทย์ก็จะวางแผนว่าเอ๊ะจะต้องให้ยาอย่างไรติดตามการรักษาอย่างไร
ครับ
ไม่ใช่แค่ว่า ถึงไปแจ้งก็บางทีก็จับไม่ได้ไม่รู้จะไปแจ้งทำไมคืออย่ามองแค่เรื่องนี้ค่ะมาโรงพยาบาลนี่ก็คือด้วยเรื่องการป้องกันการตั้งครรภ์ด้วยแล้วก็เรื่องการติดเชื้อ
เพราะมันจะเหมือนกับตอกย้ำลงไปนะครับชีวิตในของสุภาพสตรีที่ตั้งครรภ์โดยไม่พึงประสงค์นี่ก็จะยุ่ง่ยากไปอีก
ใช ก็ยุ่งยากไปอีกใช่ไหมคะยิ่งเป็นนักศึกษายังเรียนไม่จบอย่างเงี้ยมันก็
นะ ใช่ จะทำให้เกิดความเดือดร้อนไปทุกทั้งหมดเลยทั้งต้องหยุดเรียนหรือจะเลี้ยงลูกหรือจะลูกออกมาแล้วจะทำยังไงเพราะว่าการพิจารณาหรืออะไรตรงนี้มันเป็นเรื่องของความจิตใจความน่าสงสาร
ค่ะ ใช่ ใช่ ใช่ใช่แล้วยิ่งถ้า
แล้วก็ภาระ
เด็กมีปัญหามากเลยเนี่ยรู้สึกว่าตอนมาเนี่ยทางนักสังคมสงเคราะห์เขาก็จะปรึกษาจิตแพทย์นะคะให้ได้ไปพบจิตแพทย์ด้วยเลยแล้วอย่างที่เรียนถ้าอย่างมาช้าเนี่ยหลักฐานทางคดีมันไม่เหลือใช่ไหมคะอย่างที่ เคยเล่าให้ฟังแล้วก็คือข่วนแผ่นหลังเนี่ย
ครับ
ถ้าไปอาบน้ำไปตัดเล็บไปอะไรซะหลักฐานจะมาเก็บซ้ำอีกมันไม่มีแล้วมันไม่มีแล้วเหมือนน้ำอสุจิอีกเหมือนกันใช่ไหมคะวันนี้ตรวจเจออสุจิพอมาถามว่าอสุจิใครจะไปเก็บใหม่มันไม่เหลือให้เห็นแล้วค่ะ
อืม เพราะฉะนั้นถ้ามองกันตรงนี้คือบอกว่าสติตั้งได้แล้วเนี่ยต้องรีบมาพบแพทย์ก่อน
ใช่ค่ะ
โดยเฉพาะถ้าเกิดมันเป็นบาดแผลถูกไหมครับ
ใช่ใช่ค่ะ
แล้วส่วนเรื่องคดีความผมว่าอาจจะแจ้งโดยเอาหลักฐานทางการแพทย์ไปร่วม
ใช่ใช่ให้มาก่อนคือเราจะหลายๆอย่างได้ทั้งความเห็นของบาดแผลได้ทั้งเก็บวัตถุพยานได้ครบ
อืม อืม
ผูกมัดตัวผู้กระทำผิดใช่ไหมคะป้องกันการตั้งครรภ์
อืม อา
ป้องกันการติดเชื้อ
อาจารย์ครับผมขออนุญาตย้ำอีกทีว่าสรุปแล้วถ้าถูกกระทำ โดยทำให้เกิดความเสียหายแก่กายเนี่ยไม่ว่าจะ เป็นบาดแผล
ค่ะ
นะไม่บาดแผลจากคนอาวุธสัตว์กัดอะไรอย่างนี้ก็แล้วแต่เพราะฉะนั้นเสนอว่าตั้งสติได้มาโรงพยาบาลก่อน
ค่ะ ใช่ใช่ไม่ใช่แผลหายแล้วถึงมาเราให้ความเห็นให้ไม่ได้เช่น
เพราะหมอก็ไม่กล้ายืนยันเพราะว่าคุณไม่มีหลักฐานสดๆแผลไม่มี
ใช่ ใช่แผลหายแล้วเราก็ไม่เห็นแต่ถ้ามาถึงเราเนี่ยเอ๊ะมันเป็นแผลชนิดไหนนะแผลถลอกแผลฉีกขาดขอบเรียบหรือไม่เรียบเราจะให้ความเห็นได้ว่าน่าจะเกิดจากอาวุธประเภทไหน
อืม อืม เพราะฉะนั้นมาทางโรงพยาบาลมาที่ แพทย์เนี่ยก็จะได้รับความ หมายความว่าได้รับการรักษาด้วยเก็บความลับให้ด้วยเพราะฉะนั้นตรงนั้นเนี่ยเป็นที่ที่ผู้ฟังควรจะ
ค่ะ
ปฏิบัติตาม
ค่ะใช่
ส่วนเรื่องการฟ้องร้องคดีอาจจะไปแจ้งความอาจจะหลังทำแผลก็ได้
อะไร ได้ได้ค่ะคือให้มีเก็บหลักฐานไว้นะคะได้เร็วที่สุดอย่างที่เรียนส่วนใหญ่ก็คือแผลหายแล้วมาเราให้ความเห็นให้ไม่ได้จริงๆว่าแผลท่านเนี่ย
อืม อืม เราก็จะมาโทษคุณหมอ
ค่ะว่าเขียนอะไรให้ไม่ได้
เอ้าทำไมไม่เขียนตามที่บอก
ใช่ใช่
ในฐานะผู้เสียหายก็คงจะคิดถึงตัวเองนะครับแต่ว่า
นะคะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ท่านผู้ฟังครับก็ในฐานะที่ฟังจากอาจารย์พูดนี้ผมขอพูดอย่างนี้ว่า คุณหมอหรือแพทย์เนี่ยก็จะต้องเขียนตามที่เห็นกับตา
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่แผลหายหรือปิดแผลไว้ก็ไม่เห็นเหมือนกัน
ไม่เห็นเหมือนกันค่ะแล้วก็จะไม่เขียนตามคำบอกว่าเมื่ออาทิตย์ที่แล้วแผลมันใหญ่ขนาดนี้มันลึกมันเสียเราจะไม่เขียนตามนั้นเพราะเราจะบอกเราไม่เห็นก็คือไม่เห็นแล้วเราก็ไม่ได้ช่วยอะไรท่านเลยใช่
ก็ให้ความเห็นตรงไปตรงมานะครับแพทย์ก็จะให้ความเห็นตรงไปตรงมาเพราะฉะนั้น
ใช่ค่ะ ค่ะ
ท่านผู้ฟังรายการของเราก็เมื่อได้ฟังข้อแนะนำแล้วเนี่ยผมคิดว่าตรงนี้เป็นหลักฐานสำคัญ
ค่ะ
นะครับที่จะมีการบันทึกแล้วก็นำไปสู่การ
ค่ะ ค่ะ
ค้นหาผู้ต้องหาหรือผู้ทำผิด
ค่ะ และเสริมนิดหนึ่งคือบ้านเราเนี่ยถ้าบอกว่าคดีล่วงละเมิดทางเพศมักจะนึกถึงแต่ชายกับหญิงอย่างที่บอกแล้วก็เฉพาะใช้อวัยวะเพศใส่เข้าไปในช่องคลอดผู้หญิงแต่กฎหมายใหม่เนี่ยมัน นะคะ
ลวนลาม
เพศไหนก็ได้ไม่เรื่องเพศนี่เพศไหนก็ได้แล้วไม่ใช้เฉพาะ
อ๋อครับ ครับครับ
ทางอวัยวะเพศทางทวารหนัก หรือทางปากก็ยังเข้าในคำจำกัดความของถูก นะคะกระทำชำเรา
ครับครับเพราะฉะนั้นก็ได้ความรู้นะครับจากท่านวิทยากรว่า
นะคะเพราะฉะนั้นอันนี้
ทุกเพศ
ค่ะเดี๋ยวคุณพ่อคุณแม่จะนึกว่าเอ๊ะครั้งนี้เป็นลูกชายฉันเลยไม่ได้ไปแจ้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งลูกชายก็อยู่ในเกณฑ์ด้วยนะคะ
<laughs> ทุกช่องทาง ครับเพราะว่าอย่างที่อาจารย์พูดนะครับว่านอกจากความเจ็บปวดซึ่งเกิดจากการทำผิดที่ผิดทางแล้วก็ยังมีเรื่องของความเสี่ยงต่อการติดเชื้อด้วย
ติดเชื้อใช่ใช่แล้วเราก็มีเด็กผู้ชายที่ส่งมาตรวจประปรายที่ถูกล่วงละเมิดทางทวารหนักอย่างนี้ก็มีเหมือนกันค่ะ
อาจารย์ครับกรณีคนฆ่าตัวตายหรือ ไม่ว่าจะกินยาฆ่าแมลงหรือว่าผูกคอตายอย่างนี้มันยังไงฮะเราทางนิติเวชยังไงครับ
อ๋อเราก็อย่างที่บอกพอมีศพอย่างนี้เกิดขึ้นคนก็จะแจ้งไปที่พนักงานสอบสวนก่อนพนักงานสอบสวนไปดูว่าเป็นอย่างนั้นจริงๆแล้วก็จะแจ้งแพทย์เวรนิติเวชนะคะไปชันสูตร
หน่วยเคลื่อนที่เร็วนี่ ยังไงครับกี่นาทีกี่
อ๋อคือจริงๆแล้วเนี่ยเราก็จะ standby นะคะใครอยู่เวรเพราะฉะนั้นโทรแจ้งมาเราก็จะไปแต่ว่าบอกจุดหมายให้เราทราบ
อืม อืม พิกัดตรงนี้
ใช่ใช่แต่ช่วงนี้ดีขึ้นนะคะทางสถานีตำรวจเนี่ยเขาซอยเป็นสถานีตำรวจย่อย
ผิดเข้าผิดซอยก็ไปไม่ถูกเหมือนกัน อืม
บางทีตัวพนักงานสอบสวนแต่ก่อนอยู่ที่เฉพาะในเมืองเนี่ยพอเคยเหตุเกิดอยู่จะบอกเราไม่ถูก
ครับ
แต่ตอนนี้นี่เขาออกไปตาม นะคะ
อ่า
ข้างนอกเพราะฉะนั้นมันก็สะดวกไปแล้วก็ประสานไปอะไรก็ไปชันสูตรเราก็จะดูตามนั้นนะคะว่าเอ๊ะเขาเป็นอะไรตายนะคะเขามียาฆ่าแมลงมีรอยถูกทำร้ายร่างกายไหมอะไรไหมนะคะก็จะเขียนตรวจศพตรวจอีกอันนึงเราก็
ใช่ อืม ครับ
ถ้ามียาฆ่าแมลงหรือสารพิษต่างๆเราจะมาตรวจด้วยนะคะทางห้องปฏิบัติการ
อืม
ค่ะห้องปฏิบัติการเรานอกเหนือจากจะตรวจเรื่องถูกล่วงละเมิดทางเพศแล้วเรายังตรวจแอลกอฮอล์นะคะไอ้พวกคดีที่เมาแล้วไปขับรถขับลาพวกเนี้ยค่ะ แล้วก็ยังตรวจพวกสารพิษต่างๆยาฆ่าแมลงยานอนหลับบางกลุ่มอะไรพวกนี้ด้วยประกอบกันค่ะ
อืม ครับ ต้องบอกว่าอย่างนี้ครับวันนี้ได้โอกาสดีมากนะครับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมแม้แต่ผมเองก็ได้ความรู้นะครับจากท่านวิทยากรของเราคือท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์แพทย์หญิงมณีวรรณแท่นรัตนวิจิตรภาควิชานิติเวชศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับท่านต้องบอกว่าผมฟังอันนี้หลังไมค์นะครับคุยกันแล้วผมขอมาคุยก็ต้องบอกว่าอาจารย์เขา อาชีพของเขาต้องอยู่เวร แล้วก็ทำงานหนักนะครับแบบว่าถ้ามันมีเหตุด่วนเหตุร้ายก็ทำงานกลางค่ำกลางคืนนะครับก็ต้องบอกว่าต้อง
ค่ะ ค่ะ
ในฐานะรายการที่เราจัดขึ้นเนี่ยเราก็ต้องบอกว่าขออนุญาตให้กำลังใจอาจารย์นะครับ
ค่ะ
ในการปฏิบัติหน้าที่นะครับที่จะอำนวยความยุติธรรมร่วมอำนวยความยุติธรรมกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจหรือทางศาลอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะว่าประเด็นเหล่านี้เป็นประเด็นความทุกข์ร้อนของประชาชนจริงๆนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ทางรายการ ประตูมขสู่ชุมชนต้องขอบคุณอาจารย์เป็นอย่างสูงนะครับแล้วก็ขอบคุณท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังนะครับที่ติดตามรายการของเรานะครับพบกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับเราก็จะพยายามหาเรื่องดีๆเรื่องที่เป็นประโยชน์มาเล่าให้กับท่านผู้ฟังนะครับ
ค่ะ
เมื่อกี้นี่เห็นมีเบอร์โทรศัพท์นะครับผมขออนุญาตย้ำอีกทีเผื่อท่านผู้ฟังฟังไม่ทันนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ทางภาควิชาหรือสาขาวิชาหรือห้องปฏิบัติการมีเบอร์โทรศัพท์ดังนี้นะครับที่ภาควิชาเบอร์โทรศัพท์043 363 708 043 363 708 หรืออีกเบอร์หนึ่งนะครับ043 363 559 043 363 559เกี่ยวกับ
อันนี้เป็นห้องปฏิบัติการเลยค่ะ
ครับ ก็เกี่ยวกับนิติเวชนะครับของโรงพยาบาลศรีนครินทร์คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับท่านโทรไปแล้วอาจจะโทรไปถูกที่หนึ่งหรือถูกที่หนึ่งก็อาจจะ ลิงก์กันได้ก็เป็นประโยชน์นะครับรายการวันนี้หมดเวลาลงแล้วนะครับขอบคุณท่านวิทยากรขอบคุณท่านผู้ฟังท่านผู้ชม แล้วกลับมาพบกันใหม่ในโอกาสหน้า สวัสดีครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ